อย่ารักเขาเพราะเห็นว่าเขารวย ถ้าคุณเจอคนที่รวยกว่าคุณก็ทิ้งเขาไป อย่ารักเขา ถ้าคุณเห็นเขาเป็นคนดี ถ้าคุณเห็นคนที่ดีกว่าคุณก็ทิ้งเขาไป อย่ารักเขา ถ้าคุณเห็นเขาเป็นคนเลว ถ้าคุณเจอคนที่เลวกว่าคุณก็ทิ้งเขาไป มนุษย์เรานี้หนายามจนก็ย่ำยี ยามมั่งมี ก็อิจฉา ยามไม่อยู่ ก็ต่อว่า นี่ละนะสอดอคน ชีวิตคู่ไม่ได้จบ ที่ทะเบียนสมรส เพราะคนเจ้าชู้จะจดหรือไม่จดก็ทรยศอยู่ดี ปลา ไม่ได้ผิดที่บินไม่ได้ นก ผิดตรงไหนที่ว่ายน้ำไม่เป็น สิ่งที่คนอื่นเป็นเราทำไม่เป็น แต่สิ่งที่เราเป็นคนอื่นอาจทำไม่เป็นก็ได้ อย่าทำตัวเป็นควาย ไปไหนก็ต้องมีเขา จงทำตัวให้เป็นเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ความรักก็เหมือนโควิด ไม่มีใครอยากติดเพราะพิษ มันมองไม่เห็น ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิดอย่าไปคิดแก้ปัญหา รี หรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา ชม หรือด่า อย่ารับให้กลับไป เกิดเป็นคน อย่าคิดดูถูกใคร สูงได้ก็ต่ำได้ สุดท้ายก็ตาย เหมือนกัน ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดจะเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น นกทำรังให้ดูไม้ ถ้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุด ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติ คือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น เพราะแสวงหามิใช่รอคอย เพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่โอกาส เพราะสามารถไม่ใช่โชคช่วย ดังนั้นแล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน ถ้าสติไม่มาปัญญาไม่มี ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เดินหมากรุกอย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร
เจ้าจะเก่งได้เล่นกับนุ่นมานี่แหละอะไร
ไม่ได้เก่งอาตมาเมื่อยแขน เมื่อใครสักคนทำผิด ท่านอย่าเพิ่งคิดตำหนิต่อว่า เพราะถ้าท่านตกอยู่ในสภาพแบบเขา ท่านอาจจะตัดสินใจเช่นเดียวกับเขาก็ได้ การบริหารหรือการทำงานให้สำเร็จ โดยอาศัยมือผู้อื่น ผู้ปกครองระดับธรรมดา ใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับกลาง ใช้กำลังของเขาอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับสูง ใช้ปัญญาของผู้อื่นอย่างเต็มที่ อ่านคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น สนับสนุนโดยกาแฟไฟ กกแต้สตูดิโอ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าไม่ หล่อนมีความหมายว่าอาจจะ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าอาจจะ หล่อนมีความหมายว่าได้หรือใช่ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าใช่หรือได้ หล่อนไม่ใช่สุภาพสตรี เพราะสุภาพสตรีจะไม่ตอบรับใครง่ายๆ เมื่อนักการพูดพูดว่าใช่ หรืออาจจะ เขามีความหมายว่าอาจจะ เมื่อนักการพูดพูดว่าอาจจะ เขามีความหมายว่าไม่ เมื่อนักการพูดพูดว่าไม่ เขาไม่ใช่นักการพูด เพราะนักการพูดที่ดี เขาจะไม่ปฏิเสธใคร คิดทำการใหญ่ อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย ตา สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตน คนส่วนใหญ่ใส่ใจผลได้ระยะสั้นเท่านั้น แต่คนที่ฉลาดอย่างแท้จริง จะมองไปยังอนาคต ยาดีมักมีรสขม คำแนะนำที่ดีมักไม่สนอหู ผู้ที่อยู่ตำแหน่งสูงส่ง แต่ยินดีรับฟัง แม้แต่คำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมา นับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ